จากจุดเริ่มต้นนะคะของเราก็จะเป็นยางรถยนต์ชื่อตามชื่อเลยกระบี่ยางทองเรามองว่าแบรนด์ฟิล์มไฮคูลเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนรู้จักเป็นอย่างดีแล้วก็เราเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยจะต้องเลือกคุณภาพมาเป็นอันดับแรกด้วยราคาด้วยคุณภาพเนี่ยมันสมเหตุสมผลและเราก็ต้องการมอบสิ่งนี้ให้กับลูกค้าค่ะ
และที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเราค่ะที่นี่ครบถ้วนครบวงจรทุกส่วนที่เกี่ยวกับรถยนต์นะคะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจาก G AutoHaus หรือกระบี่ยางทองสาขากระบี่น้อยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงติดฟิล์มอะไรเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่าครบวงจรขนาดนี้มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะนุกก็ยืนอยู่กับผู้บริหารนะคะของ G AutoHaus หรือกระบี่ยางทองสาขากระบี่น้อยค่ะคุณกะการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณกะ
สบายดีค่ะ
<laughs> ต้องสบายดีค่ะต้องบอกว่าตอนนี้มาพี่มาวันนี้ธุรกิจ โหไม่ใช่น้อยๆคุณกะต้องบอกว่าทำไมขยายมาจนครบวงจรขนาดนี้
ก็จากจุดเริ่มต้นนะคะของเราก็จะเป็นยางรถยนต์ชื่อตามชื่อเลยกระบี่ยางทอง
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการขยับขยายมีทั้งน้ำมันเครื่องโช้คหรือว่าจะเป็นพวกแม็กเข้ามามากขึ้นเรามองว่าฟิล์มกรองแสงเนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ได้มาติดตั้งแล้วก็ให้บริการกับพี่น้องชาวกระบี่มากขึ้นค่ะ
ต้องถามคุณกล่าวค่ะว่าทำไมเลือกให้ไฮคูลเป็นหนึ่งในแบรนด์ฟิล์มที่อยู่ที่ G AutoHaus แห่งนี้คะ
เรามองว่าแบรนด์ฟิล์มไฮคูลเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนรู้จักเป็นอย่างดีแล้วก็เราเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยจะต้องเลือกคุณภาพมาเป็นอันดับแรกเราก็มีการศึกษาแล้วเราก็ลองดูคุณภาพของฟิล์มศึกษาด้วยตัวเองทั้ง test ทั้งระบบการกันความร้อนเรามองว่าด้วยราคาด้วยคุณภาพเนี่ยมันสมเหตุสมผลและเราก็ต้องการมอบสิ่งนี้ให้กับลูกค้าค่ะ
อืมต้องบอกว่าจริงๆสภาพเศรษฐกิจข้างนอกค่อนข้างที่จะแข่งขันกันรุนแรงด้วยค่ะคุณกะตอนนี้ที่คุณกะเลือกเรามันกระทบกับทาง G AutoHaus บ้างไหมคะ
จริงๆเนี่ยเรามองว่าการแข่งขันทางด้านราคาเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ในแบรนด์ไฮคูลเองอะเรื่องของราคาหรือเรื่องของการแข่งขันเนี่ยไม่ได้มีการกระทบมากหากลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการที่ G AutoHaus เนี่ยนอกจากจะมีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงแล้วแล้วก็มีการตรวจสภาพรถเบื้องต้นให้กับลูกค้า และถ้าหากลูกค้าเนี่ยไม่ต้องการรอ เพราะว่ามีการใช้เวลา แล้วก็มีรถรับส่งบริการให้กับห้างสรรพสินค้าใกล้เคียงด้วยค่ะ
อืมต้องเรียกว่าใครนะคะที่ต้องการเข้ามาเป็นลูกค้าที่ G AutoHaus คุณได้ครบจบคล้ายๆโชว์รูมรถยนต์ย่อมย่อมเลยก็ได้ ต้องถามคุณกาต่อว่ามองในอนาคตข้างหน้า ตอนนี้เรามีทั้งเรื่องของล้อเรื่องของแม็กซ์เรื่องของฟิล์ม อยากจะมีอะไรเพิ่มเติมในธุรกิจนี้ไหมคะ
เราก็เล็งๆไว้นะคะก็ก็เรื่องของฟิล์มกันรอยรถยนต์ แล้วก็เรื่องของแรปสี เพราะว่าเราเนี่ยเองก็เป็นคนกระบี่ดั้งเดิมอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าทางที่เนี่ยยังขาดโชว์รูมหรือศูนย์ติดตั้งบริการที่ได้มาตรฐาน เราเลยมองว่าไหนๆเราจะทำทั้งทีเนี่ยเราก็ทำครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกรองแสงฟิล์มกันรอยหรือว่าแรปรถเรามองว่าอันเนี้ยจะเป็นอนาคตอันใกล้แล้วกันค่ะ
คือมีรถยนต์ไม่ต้องไปไหน เพราะเมื่อกี้คุณกาการบอกว่าไม่ใช่แค่เข้ามาอย่างเดียวค่ะพี่นุ๊กเราล้างรถจัดการดูแลให้ด้วยเสร็จสรรพเลย
ถ้าหากอยากติดฟิล์มหรือว่าจะดูเรื่องรถเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาในเพจ G AutoHaus ได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ TikTok ได้เลย หรือจะติดต่อผ่านโทรศัพท์เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หรือเบอร์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สาม สอง สี่ ห้า หก ได้เลยค่ะ ขอบคุณครับ
ทางไฮคูลเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง G AutoHaus ที่เปิดโอกาสให้ทางผลิตภัณฑ์ของไฮคูลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางร้านนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆในเครือของบริษัทเรวนิชไม่ว่าจะเป็นฟิล์มแรปสีแรปใสแบรนด์เอลลี่เดนิสันนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆในอนาคตครับ ก็ทางบริษัทเราเองก็มองเห็นว่าทาง G AutoHaus เนี่ยมี potential ที่จะเติบโตแล้วก็มีมาตรฐานที่ดีสำหรับชาวกระบี่ทุกท่านครับ ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆที่มีให้กันครับ